สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์ครับพี่น้องเนาะครับ เอาคลิปนี้ก็มาตามต่อครับผมสุดยอดของเลขเด่นบน ครับ นี้ไม่พ้น อาจารย์พานทองครับผมเด่นบน สามสี่ห้าครับพี่น้องเนาะ มาทั้งสามทั้งห้าเลยครับผมครับ แต่ว่าอาจารย์พานทองเพิ่นดึงมาบ่ถือเด้อครับพี่น้องเพิ่นมักหนึ่งสี่เจ็ดครับผมเพิ่นมักสี่ครับ หลุดไปครับพี่น้องเนาะ ครับเอา มาเบิ่งเลขเด่นเพิ่นครับผมพี่น้องครับผมแต่ว่างวดนี้เพิ่นก็มีที่เด็ดเช่นเคยเด้อครับผมจังใดก็เบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับผม เลขเด่นบนอาจารย์พานทองครับผม ครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับอาจารย์ เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผมครับ เช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับอาจารย์กันเลยครับ อาจารย์ครับ
ฮัลโหลครับ
ครับเก่ามาเชียร์สวัสดีครับผม
ครับผม
ครับโอ้อาจารย์ อันเฮ็ดหยังอยู่ไสน้อยครับนี่
ครับ อยู่ห้องแล้วครับ
อ๋ออยู่ห้องแล้ว ครับ
ครับเพิ่งมา
บ่หันไป ร้านขายของมาบ่ครับ
ไปเซเว่น
อืมครับผม
แล้วสาวนมให้สองสามกล่อง
โอ้ ดื่มนมบ่ครับผมช่วงนี้
ครับครับ
ครับ เอา
กินข้าวยัง
บ่ครับผมท่านได้กินอยู่
แรง
ท่านได้กินข้าวเลี้ยงอยู่ มื้อนี้พากันไปหา
ฝนมันตกเลยบ่
อันได้บ่ครับผม
เมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งๆ
อ๋อแม่นอยู่ครับผมฝนตกแห้งคือกัน
ตกแรงมากเลยขึ้น
ครับ
มันไปทางพุ่นดอก
น้ำ ทางนี้ก็ตกคือกันครับผม
ว่า
ได้หยังกินแลงล่ะครับ
เออ สงสัยจะ ใส่กรอกหรือกับไก่ไข่นี่แหละ
อ๋อ ไก่ไข่
เอ้
ไข่ไข่
กับไข่กับ
ไข่ไก่
กับใส่กรอก
ครับผม
ครับ ครับ
อืม กินง่ายๆ
เอา เอ่อ
เหล็ก
นำตัวเลขเข้า
โอ้เหล็กบนเหล็กเด่นนี่สุดยอดเลยครับผม
เรียกว่า
สุดยอดอีหลีครับผมว่าหัน สามกับห้า มาน้ำกันเลย
ครับ ครับสามว่ามาทำกันเลย
ครับ ว่าหัน
แต่งวดนี้งวดนี้ หก เจ็ดแปด
หกเจ็ดแปดครับผมตัวเด่น
ครับ ครับ
วันนี้ มักตัวใดล่ะครับผมบัดนี้
ฮะ
เน้นตัวใดเนาะบัดนี้
เอ่อ ก็เล่นเล่นหกเอ่อหลักหน่วยแหละแต่ เล่นสามตัวก็สามเก้าหก
หกหลัก ประกบสามเก้าหกครับผม
ครับผมประกบสามเก้าหก
สามเก้าหก
เน้น เน้นหลักหน่วยหก
หกหลักหน่วย
ครับ
สามตัวเลยครับผม
ครับ เรามาเสียก็ยังได้แปดเก้าหกเงินบ่
แปดเก้าหกแม่นครับผม
แต่ หกนี่ทิมบ่ได้นะ
ครับ
ทิมบ่ได้เด็ดขาดเลย
ชนกันตัวนี้
ครับแปดเก้าหก
มีสิทธิ์แล้ว
ครับ
แปดเก้าหก
ครับ
วันนี้
ล่างว่านี่
ไปล่างเลยครับผม
ล่าง วิ่งสี่หลักสิบ
สี่หลักสิบ
ครับสี่เกตครับ
สี่เจ็ดตัวเดียวครับผม
ครับ สี่เกตตัวเดียว
ครับ
ถ้าถ้ามันไม่มาของ เก้าน้ำเชียร์ของเก้าน้ำเชียร์เนี่ยมันจะเออของ น้ำเชียร์จะมา เก้าหนึ่งไง
ตัวใดครับผม
คิดว่านะ ฮะ
ตัวใดเก้าหนึ่ง
ของเขาสามตัวนั่นว่า
ครับ
สองสองเอ้ยหนึ่งสองห้าอันว่า
หนึ่งสองห้า
ใช่ของของน้ำเชียร์
ตัวเด่นบ่ครับ
ครับตัวนี้หนึ่งสองห้านะ ของน้ำเชียร์
โอ้เลข เลขเลขเด่นอาจารย์ผู้บ่ครับ
ล่างล่าง
อ๋อ
แต่ของผมมันเป็น เอ่อสี่เกต
โอ้จำไม่ได้เด้อครับผมมัน <laughs> ผมก็จำไม่ได้ว่าน้ำเชี่ยลงยังไป
<laughs>
ครับผม
จำได้เยอะจำได้เยอะ
อืม
ของน้ำเชี่ยนะของน้ำเชี่ย สองไอ้หนึ่งสองหนึ่งสองห้า
หนึ่งสองห้า
เออหนึ่งสองห้าของน้ำเชียลองไปดูดิ
ครับ
<laughs>
จำไม่ได้ครับผม
ครับครับ
เอานี่ก็เป็นเลข
สี่เจ็ดนะล่างอ่ะ
สี่ ครับผมสี่เจ็ด
ครับ
สี่เจ็ดเม็ดเดียวครับผม
สาม สามเก้าหกบน
สามเก้าหกคน
ตัวเดียววันตัวเดียว
เลขหลักหน่วยหกครับ
ครับครับคิดว่ามานะหวยคนเนี่ย
ครับผม
ครับ
โดยเฉพาะเลขเด่นมาอีหลีครับผม มาทุกงวด
ครับครับ
ครับไม่ธรรมดา
เจ็ดแปดนี่คิดว่าไม่คิดว่ามันไม่มาแล้วล่ะ
หกมากกว่าป่ะครับ
ครับครับหกหกกับเจ็ดอีก มา
ครับ
ล่างบนเลย
ครับเอาลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะ
ครับ
เป็นที่เด็ดของอาจารย์พานทองครับผม
ครับหกบนเจ็ดล่าง
หกบนเจ็ดล่างแปดล่าพักร้อน
ครับ
ครับผม
แปดตัดจิ้มไปรวด
ครับ เอาว่ากันตามสูตรครับพี่น้อง
ครับ ครับ
ครับก็มาเชียร์กับศิลปกวนอาจารย์ซ้ำนี่เด้อครับผม
ครับครับ ครับผมครับผม
ครับขอบพระคุณอาจารย์ครับผมสวัสดีครับอยู่ดีไม่แห้งครับผม
ครับครับ ครับครับ
เอาครับพี่น้องครับผมครับเลขอาจารย์พานทองเด้อครับพี่น้องเด่นบนหกเจ็ดแปดครับพี่น้องเนาะสูตรนี้พี่น้อง เอฟ ซี ก็ ถือว่าเห็นกันมา ถือว่าผลงานดีมากครับผมเลขเด่นตัวนี้หกเจ็ดแปดว่างหันสามสี่ห้า ครับ สามตัวบนสามเก้าหกครับผมเพื่อในหกเป็นหลักหน่วยเด้อครับผม ครับหรือว่าตัดเลนก็จะเป็นเก้าหกครับพี่น้องเนาะเก้าหก ครับ เลขล่างครับผม วิ่งสี่ หลักสิบครับผม สองตัวล่างสี่เจ็ดเม็ดเดียวครับพี่น้องครับ เอานี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขของอาจารย์พานทองเด้อครับผมครับหกเจ็ดแปดต้องมีให้เห็นครับพี่น้องเนาะถ่ายคลิปนี้ก็มาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยและเงินไปน้ำกันเด้อครับพี่น้องในงวดวันที่ สิบหกมิถุนายนหกสิบเจ็ด สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ